สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice ที วี กระแสคลั่งคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็ไปกันใหญ่แล้วนะครับเมื่อเช้าได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะ ที่รายการ Wake Up Thailand นะครับก็สนุกดีนะฮะแล้วก็ได้ ถามคุณชัชชาติในหลายๆเรื่องนะครับคุณชัชชาติก็มีจุดยืนทางการเมืองเหมือนกันนะครับไม่ได้เป็นคนที่ ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดทางการเมืองมีนะฮะคุณชัชชาติจริงแล้วเป็น สมาชิกพรรคเพื่อไทยถึงแม้ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปาร์ตี้ลิสต์แต่ว่าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็ ถามไปถึงเรื่องของการทำรัฐประหารในปี สี่สิบเก้า ตอนนั้นคุณชัชชาติเขาก็บอกเขาไม่เห็นด้วยนะครับแล้วดูท่าที กับ ถึงแม้ว่ามีกระแสสนับสนุนคุณชัชชาติให้เป็นเซเลบนะฮะของ mainstream เนี่ยก็ดูเหมือนว่าคุณชัชชาตินั้นยังประกาศที่จะยืนอยู่เคียงข้างนายกยิ่งลักษณ์ ในรัฐบาลปัจจุบันอยู่ซึ่งอันนี้ถือว่าต้องปรบมือให้นะฮะรักษาหลักการนะฮะแล้วก็สนับสนุนให้คนนั้นไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งด้วยนะฮะวันนี้มีคลิปนะฮะคุณชัชชาติอีกนะฮะกระแสชัชชาติ fever ไปกันใหญ่แล้วนะฮะดู เอ็ม วี ชิ้นนี้ฮะ Victoria's Secret Catwalk ก็ไปนะครับมิวนิกเยอรมนีก็ไปนะครับขนาดโลกพระจันทร์ยังไปได้เลยนะฮะ เมื่อเช้าถามคุณชัชชาติว่าได้มีกล้ามขนาดนั้นเนี่ยวิดพื้นวันละกี่ครั้งนะครับคุณชัชชาติบอกว่าวิดพื้นวันละเจ็ดสิบ เจ็ดสิบครั้งนะฮะก็ไม่น้อยนะฮะแล้วก็ วิ่งวันละสิบกิโล วิ่งวันละสิบกิโลนะฮะก็ รักษาสุขภาพดีนะฮะผมคิดว่าเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับรัฐบาลต่อไปใช่แล้วครับมาถึงวันนี้ปลื้มรายการ The Daily Dose จะวิเคราะห์ถึงรัฐบาลใหม่แล้ว คือเรามีหน้าที่ในการทำข่าวแบบ แบบต้อง ก้าวหน้าต้องมองไปถึงอนาคต เรามีหน้าที่ในการชี้อนาคตให้คนดูของรายการรายการของเราได้เห็นเพราะฉะนั้นผมจะวิเคราะห์ไปถึงรัฐบาลหน้า เลยแล้วกันแต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ถึงขั้นมานั่งพูดถึงโผคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะฮะยังไม่ไปไกลขนาดนั้นทั้งๆที่ก็มีอยู่ในหัวมีอยู่ในใจบ้างแล้วแต่ว่า ผมคิดว่าเป็น โมเดลสำหรับการทำงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในรัฐบาลเผด็จการชุดต่อไปเพราะว่าคุณชัชชาตินั้นพยายามทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมได้ดูลีลาของคุณชัชชาติเวลาออกไปตรวจงานในแต่ละวันแม้กระทั่งเวลาไปตรวจงานร่วมกับทีม สกายรีพอร์ตของช่องสามเนี่ยนะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยเป็นการทำงานในแบบที่ไม่ต้องมานั่งแบบสนกระแสคนที่เขาแบบชุมนุมสร้างความวุ่นวายในบ้านในเมืองไม่ต้องสน การทำงานต้องเดินหน้าต่อไปต่อให้เป็นรัฐบาลรักษาการต่อให้มีอุปสรรคใดๆก็ตาม ขนาดไปตรวจงานไปสถานที่บางแห่งอาจจะมีม็อบเป่านกหวีดพยายามที่จะไป ไม่เป็นไรไม่ต้องสนไม่ต้องไปแคร์ ตั้งใจทำงาน สวมหมวกวิศวกรเดินเข้าไปไม่ต้องกลัวอะไรผมคิดว่านี่เป็น สิ่งที่ น่ายกย่อง แล้ว นรกที่จะ ได้เห็น สำหรับฝ่ายที่เป็นมวลมหาประชาชนที่ไม่เอารัฐบาลหน้าเนี่ยที่เขาจะออกมาชุมนุมเคลื่อนไหว แล้วก็ปิดกั้นทำงานการทำงานของรัฐบาลมาหน้าแบบที่ยิ่งกว่าม็อบกปปสทำกับรัฐบาลนี้เนี่ยนะฮะ คนที่เป็นรัฐมนตรีคมนาคมคนต่อไปเนี่ย จะต้องท้าทายแบบคุณชัชชาตินี่แหละจะต้องกล้าจะต้องไม่กลัว ไม่งั้นถึงเวลาผลงานของคุณสู้รัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีไม่ได้ นะผมจะบอกเลยว่า คะแนนนิยมคุณชัชชาติเนี่ยสำหรับคนสายกลางธรรมดาทั่วไปเนี่ย มีสูงมากและเขาจะเรียกร้องให้รัฐบาลใหม่เนี่ยมีรัฐมนตรีคมนาคม แบบนี้คราวนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยเข้ามาได้มีการเลือกตั้งที่สมบูรณ์ เป็นนายกยิ่งลักษณ์คอรมอชุดเดิมเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าเป็นรัฐบาลใหม่ตั้งแบบพิเศษพิเศษ จะต้องพิจารณาเลือกรัฐมนตรีคมนาคมที่ดีๆไม่งั้นถึงเวลาจะถูกเปรียบเทียบกับคุณชัชชาติว่าไม่ขยันขันแข็งเหมือนกัน นะเป็นคำเตือนถึงรัฐบาลต่อไปไหนๆก็ไหนๆแล้วมาถึงวันนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้านะครับมาดูการเมืองในภาพรวมนะครับว่าหลังจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะสักครู่ครับ ถ้าปิดหูปิดตาไม่ฟังสื่อต่างชาติเลยก็ได้นะครับแต่ว่า หนังสือพิมพ์อย่างเช่น Financial Times เนี่ยเขามีบทบรรณาธิการซึ่งเตือนว่าประเทศไทยนั้นถ้าไม่ยอม ออกจากวิกฤตการเมืองในรอบนี้ด้วย วิถีทางแบบประชาธิปไตยและก็ปล่อยให้คนนั้นไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะอย่างสันติ ประเทศไทยนั้นมีโอกาสที่จะ ถูกดาวเกรดลงไปเป็นเพียงประชาธิปไตยแถวที่สามนะฮะเขาใช้คำว่า third rate democracy นี่เป็นบทความซึ่งเป็นเหมือนกับบทบรรณาธิการของ เอฟ ที เอฟ ที นี่มันไม่ใช่หนังสือพิมพ์ธรรมดานะฮะ คนไหนที่เรียนเรียนรัฐศาสตร์เรียนเศรษฐศาสตร์เรียนที่ต่างประเทศหรือพวกที่เรียนในเมืองไทยก็รู้เหมือนกันว่า หนังสือพิมพ์ในโลกเนี่ยนะฮะ ถ้าจะบอกว่าอันดับที่หนึ่งของโลกเนี่ย มันมีนะเขามี ranking กันอยู่ว่าในคนที่ ในคนที่อยู่ในแวดวงสื่อมวลชน ที่เขาเรียนด้านนี้มาเนี่ยหนังสือพิมพ์อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยถ้าจะให้พูดว่ามีถ้าเล่มไหนเป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย Financial Times ที่หนึ่งของโลก ที่หนึ่งของโลก เอฟ ที บทบรรณาธิการ เอฟ ที ส่งสัญญาณชัดว่าในรอบนี้เนี่ยเราไม่มีแนวทางอื่นที่จะออกจากวิกฤตนี้ แบบที่จะ ปฏิเสธการเลือกตั้งแล้วรักษาสถานะของความเป็นประเทศประชาธิปไตยอยู่ในสายตาของสังคมโลกได้ ก็คือพูดง่ายๆคือถ้ายอมสละทิ้งหลักการ ละทิ้งหลักการประชาธิปไตยขั้นพื้นฐาน ในที่สุดแล้วเราจะเป็น third third rate democracy นะครับบางคนอาจจะประเมินว่าคุ้มก็ได้บางคนอาจจะประเมินว่าคุ้มก็คือกำจัดระบอบทักษิณนะฮะโค่นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกไปนะครับ แต่ว่าถึงเวลาผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะคุ้มได้อย่างไรนะฮะ The means the means uh, do not justify the end the end does not justify the mean นะฮะถ้าจะเอาสำนวนภาษาอังกฤษมาพูดสลับกันไปสลับกันมามันเป็นความเคลื่อนไหวที่ contentless หรือในไร้เนื้อหา uh, Global Post บทบทความเรื่องนี้ด้วยนะฮะ uh, Bangkok Shutdown uh, Selfie Fashionista นะฮะเขาก็วิจารณ์ถึงม็อบของไทยว่าเป็นม็อบที่เน้นแฟชั่นนะฮะ ก็มีนิตยสารสองฉบับแล้วนะฮะที่ให้กับม็อบนี้เต็มๆหนึ่งคือ อมรินทร์ไม่ใช่ไม่ใช่อมรินทร์เป็นเจ้าของหนึ่งคือแพรวนะฮะสองคือ Lips นี่ฮะก็มีภาพแฟชั่นออกมาเยอะมีการเดินแบบมีการจัดการเดินแบบด้วยแล้วก็เป็นม็อบที่ถ่ายเซลฟี่ออกมาเยอะเซลฟี่คือถ่ายภาพตัวเองอย่างเงี้ยนะฮะออกมาแล้วก็ปรากฏอยู่ใน Facebook ตนเองแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้ นะฮะมีนิตยสารที่ให้ ความชอบธรรมกับม็อบนี้ไม่ใช่แค่แพรวกับลิปส์นะฮะ Talk นะฮะ Talk ก็ไปสัมภาษณ์คุณจิตภัทร นะฮะมียิ่งกว่านั้นอีกฮู ฮูสัมภาษณ์ อาจารย์ จากพันชูเพชรนะฮะ ใช่แล้วฮะ นิตยสารฮูสัมภาษณ์อาจารย์จากพันชูเพชรนะฮะทอล์กสัมภาษณ์คุณจิตภัทรแพรวให้คุณฉัตรชัยกับคุณสินใจลงหน้าปกอย่างเต็มที่ลิปส์คงจะมี ฉบับพิเศษออกมานะครับ อันนี้ก็โอเคมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะผมคิดว่าเป็นกระแสแฟชั่นที่ไปเรื่อยๆของมันมีข่าวที่ผมได้ยินในวันนี้เกี่ยวกับ T-News กับ อมรินทร์ทีวี มีกระแสข่าวว่าจะจับมือกัน อันนี้น่ากลัวมากน่ากลัวมากพูดถึงเรื่องของความน่ากลัวเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้นิดนึง มันมีการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันในแบบที่มี taste กับการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันแบบที่ไม่มี taste ปลุกให้คนไทยนั้นเกลียดกันปลุกให้คนไทยนั้นเชื่อในระบบศาลเตี้ย นะฮะ และปลุกให้ ให้คนนั้นไปชี้หน้าด่าเด็กคนหนึ่ง ในเวลาที่มีข่าวมีกระแสข่าวเกี่ยวกับพ่อแม่ของเด็กคนคนนั้นเนี่ย ให้เพื่อนเนี่ยไม่เล่นกับเด็กคนนั้นด้วย นะฮะลองดูคลิปนี้ครับ
ทำไมไม่ไปเล่นกับเพื่อนล่ะลูก
เพื่อนบอกว่าไม่อยากเล่นกับลูกคนโกง บ้านเราโกงจริงเหรอครับแม่
ขี้โกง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 สงสารลูกบ้างไหม ขี้โกงขี้โกง
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เข้าใจว่าคลิปนี้ไม่ใช่ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแต่ว่าของเป็นเป็นภาคเอกชนเป็นองค์กร เอ็น จี โอ ที่ต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ Anti Corruption Thailand ซึ่ง อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเลยหนึ่งคือ ก่อนอื่นถ้าเกิด คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยมีคดีความที่เกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ไม่ได้เป็นเหตุผลนะฮะ ให้เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ยต้องไม่คบกับลูกของเขานะฮะ อันนี้มันไม่แฟร์ต่อคนที่เป็นเด็กนะฮะ เด็กเขาเป็นยังไงไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เขา เหมือนกันพ่อแม่เขาเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับลูกของเขามันคนละเรื่องกันต้องแยกกันให้ชัด นะฮะคุณไม่ต้องมาเลือกคบคน นะครับตามพฤติกรรมของลูกของคนหรือพ่อแม่ของคนคุณเลือกคบคน นะฮะตามตัว character ของคนคนนั้น สมมุติว่าพ่อแม่เขาโกงไม่ได้หมายความว่าลูกเขาโกงด้วย มัน message ที่โฆษณานี้สื่อสารผิดแย่มาก แย่มากนะฮะ สองนะฮะอีกประเด็นหนึ่ง การที่มีกระแสข่าวมีข้อกล่าวหาว่าคนใดคนหนึ่งโกงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนโกง นะดูในสนามเด็กเล่นอย่างเงี้ยที่มีการกล่าวหาผู้หญิงคนนี้แบบที่โกงเนี่ยเขาคือเขาโกงจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นการปลุกกระแสขึ้นมาชี้หน้าด่ากันโดยผู้ปกครองคนอื่นที่อยู่ในโรงเรียนในสนามเด็กเล่นเฉยๆมันเป็นแค่นั้นหรือเปล่ามันมีการพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรมที่มีความเที่ยงตรง ว่าผู้หญิงเนี่ยในวิดีโอคลิปเนี่ยเขาโกงหรือเปล่า คือถ้ามันไม่มีคุณจะไปชี้หน้าด่าเขาก็ไม่ได้ นะสามมันไม่ไม่ใช่วิธีการวิธีการลงโทษคนที่ถูกต้อง มันไม่ใช่วิธีการแซงชั่นทางสังคม ที่ยุติธรรม และสันติด้วยซ้ำไป เพราะการกระทำอย่างนี้เนี่ยมันนำไปสู่ความรุนแรงการรุมประชาทัณฑ์คนคนใดคนหนึ่ง เพียงแค่แค่คุณเชื่อว่าเขาโกง นะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ยอดแย่ควรจะไปถ่ายทำแล้วก็แต่งออกมาใหม่นะครับไม่มีเทสจริงๆพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาต่อครับ ปวดหัวหรือ ประเทศอินเดียเขามีประชาธิปไตยกันอยู่ดีๆมีการเปลี่ยนผ่านโอนถ่ายอำนาจอย่างสันติกันอยู่ดีๆเนี่ยดันเจอมะเร็งร้ายแห่งการปั่นกระแสต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อล้มการเมืองที่เป็นรูปเป็นร่างอยู่นะฮะคือในอินเดียตอนนี้เขากำลังจะ มีการเลือกตั้งนะราหุล คานธีก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปที่จะขึ้นมาแทนมานโมฮานซิง เสร็จแล้วมีคนที่ไปสร้างปัญหาเป็นมะเร็งร้ายของการเมืองอินเดีย คนนี้เป็น มุขมนตรีคนใหม่แห่งกรุงนิวเดลีที่มีชื่อว่าอาวินเกชริวาลนำกลุ่มผู้ชุมนุมหลายร้อยคนปักหลักชุมนุมที่หน้ากระทรวงมหาดไทยของอินเดียในเมืองหลวงของอินเดีย หลายสัปดาห์มาแล้วนะฮะประท้วงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับแล้วก็บอกว่ามีการคอร์รัปชันกันมากมาย คือเขาพยายามที่จะโยงการที่ตำรวจไม่ดำเนินคดีในคดีความต่างๆซึ่งรวมไปถึงคดีข่มขืนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของอินเดียรวมไปถึงคดีคอร์รัปชันนักการเมืองในอินเดียในระดับท้องถิ่น รวมไปถึงคดีคอร์รัปชันในนักการเมืองระดับชาติในบางกระทรวงของอินเดีย ไปถึงความไม่ชอบธรรมของพรรคการเมืองในอินเดีย ไม่ชอบธรรมในที่นี้ก็ไม่ใช่จะไม่ใช่พรรคคองเกรสอย่างเดียวแต่ว่าพรรคอื่นๆด้วย กระแสอย่างเงี้ยในอินเดียเขาก็พยายามจะปลุกขึ้นมาแต่ว่าส่วนใหญ่คนส่วนเขาไม่เอาด้วย นะฮะกระแสต่อต้านคอร์รัปชันในแบบที่เป็นมะเร็งร้ายสำหรับระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ในที่สุดแล้วประเทศที่เป็นประชาธิปไตยแบบแถวหน้าเนี่ยแถวที่หนึ่งหรือ first rate หรืออย่างอินเดียเนี่ย เขาไม่บ้าไปด้วย คนที่มีการศึกษาทางด้านรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ คนที่มีประสบการณ์ทางด้านการศึกษาประวัติศาสตร์ในประเทศที่เป็นแถวที่สาม ของโลก ซึ่งเยอะอยู่ในทวีปเอเชียอยู่ในทวีปแอฟริกาซึ่งเป็นประชาธิปไตยที่กำลังก่อตัวขึ้นมาจะรู้ด้วยประสบการณ์ทางด้านการศึกษานั้นและมีข้อมูลที่ปรากฏชัดว่าทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างอุปถัมภ์ของระบบในสังคม และเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถนำมาใช้เป็นมะเร็งร้ายในการทำลายระบอบประชาที่ระบอบประชาธิปไตยที่กำลังก่อตัว เป็นมะเร็งร้ายที่ใช้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยแต่อีกหลายๆประเทศ มาดู Daily Quote วันนี้นะครับคุณจาตุรนต์ฉายแสงนะครับอดีตรักษาการ หัวหน้าพรรคไทยรักไทยในช่วงตอนนั้นที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบเนี่ยนะฮะ คุณจาตุรนต์เขาโพสต์เชิงประชดประชันนะฮะ เชิงประชดประชันบอกว่าการเลือกตั้งโดยที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงสมัครย่อมถือว่าไม่เป็นประชาธิปไตย เป็นการล้มล้างการปกครองและเป็นการได้อำนาจการปกครองโดยวิธีการที่ไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญ และการได้อำนาจด้วยการปกครองโดยวิธีการที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญต้องเป็น อย่างที่คุณสุเทพกับพวกผมทำอยู่สิครับนี่พูดในเชิงประชดประชันนะฮะสมมุติว่าเป็นคุณสุเทพพูด คุณจาตุรนต์ ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็จะต้องเกียร์ว่างนะครับต้องเป็นธรรมเป็นเหมือนว่าไม่ยอมจัดการเลือกตั้งแล้วอ้างว่ารัฐบาลไม่ยอมออกพระราชกฤษฎีกาให้ จะมีการ ทำท่าทีแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้งเลย ในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมีนาคมจะมีเฉพาะการเลือกตั้ง วุฒิสภา ในเดือนมีนาคมช่วงปลายเดือน นอกเหนือไปจากนั้น ขบวนการยื่นเรื่องตามมาตรา หกสิบแปด ไปถึงศาลรัฐธรรมนูญก็ได้เกิดขึ้นแล้วของพรรคฝ่ายค้าน และในขณะนั้น คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าจำนำข้าวเนี่ยจะเชือดได้ถึงนายกหรือเปล่า นอกเหนือไปจากนั้นคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติก็กำลังตรวจดูอยู่ว่าตกลงแล้วจะชี้มูลความผิดให้กับสสและสว ที่นำเสนอร่างรัฐธรรมนูญที่แก้ไขเกี่ยวกับที่มาของสว ที่ผิดมาตรา หกสิบแปด เนี่ยจะเชือดพวกนั้นได้ด้วยหรือไม่ โอกาสในการทำรัฐประหารสำหรับเมืองไทยมีไหมมี มีถ้าปิดเกมไม่ได้ ด้วยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกตและวุฒิสภาแต่ว่าอย่างไรก็ดีช่องทางในการปิดเกม ด้วย ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกกตและวุฒิสภานั้นยังมีอยู่เพราะฉะนั้นโอกาสในการเห็นรัฐประหารในเดือนมีนาคมคงจะไม่มี แต่ว่าโอกาสในการเห็นรัฐบาลใหม่ หลังสงกรานต์เป็นต้นไปมีแน่และจะไม่เป็นรัฐบาล ของพรรคเพื่อไทย ขั้นตอนในการปิดเกมจะเป็นอย่างไร นี่คือเหตุผลที่คุณต้องดู Voice ที วี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่เราเป็นฟรีดิจิทัลจะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ในการตั้งรัฐบาลเผด็จการใหม่และในการล้มรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีอยู่ในปัจจุบัน หัวแล้วหัวหัวเลี้ยวหัวต่อนี้เป็นช่วงสำคัญ สิ่งเดียวที่ผมเป็นห่วงคือผมเป็นห่วงว่าเมื่อเขาปิดเกมแล้ว ที่เหลือที่เขาไปเลือกตั้งยี่สิบล้านคนเนี่ย คุณจะปกครองเขาไม่ได้ คนที่ประเมินว่าจะปกครองได้อาจจะประเมินศักยภาพของรัฐบาลใหม่ผิด นะฮะ เรื่องนี้ต้องวิเคราะห์กันต่อ ในช่วงเดือนสองเดือนข้างหน้านี่แหละที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ของการเมืองไทย นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันหน้าครับสวัสดีครับ
How get I think what we're seeing is